ขายแบบนี้มาตลอด 8 ปีแล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณไม่มีเนื้อเลย มีราคาเดียวค่ะ 25 บาท แต่วันเสาร์แต่ส่วนมากคนเดียวมันก็โต๊ะเนี่ยบางทีก็เสริม แต่ลูกค้าของย่าเนี่ยส่วนมากจะรู้จักกันเขาก็รีบทานเขาก็ช่วย แล้วก็เสริมตรงนั้นบ้าง เป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณนั่นแหละคลองบางขวดหลังตลาด คนแถวนี้ก็ด้วย คนที่ตลาดก็ด้วย แล้วก็ขาประจำแต่บางทีลูกค้ามาคนเยอะไม่มีที่นั่งมันก็อีกแบบนึงอะเนาะ บ้านย่าก็เกือบ100 ปีแล้วนะเกือบ100 ปีแล้วค่ะบ้านของกงกับคุณย่า คุณย่าเป็นคนไทยแล้วกงเป็นจีน ตรงนี้เป็นกำแพงมหาชัยที่พม่าไปตั้งทัพอยู่ข้างหลัง
กรุงศรีอยุธยาแตกก็คือพม่าจะเข้าทางเนี้ยร้านยาเต่าก็จะอยู่ฝั่งตรงข้าม ซึ่งอาจจะเป็นบริเวณพม่าใช้ในการตั้งฐานทัพที่จะข้ามแม่น้ำมา
ก๋วยเตี๋ยวย่าเต่าค่ะ หลังตลาดหัวรอสะพานเหล็ก เปิดวันเสาร์กับวันอาทิตย์ค่ะ มีราคาเดียวค่ะ 25 บาท ต้องลองทานค่ะ ต้องลองทานดู
ร้านลับริมน้ำ ก๋วยเตี๋ยวย่าเต่า
ธันวาเนี้ยก็ 8 ปี เปิดวันเสาร์กับวันอาทิตย์ต้องไปรับส่งหลานไปโรงเรียน ก็เลยขายแบบนี้มาตลอด แต่ลูกค้าก็รู้แล้วแหละ เนี่ยเป็นย่า มีลูกชายคนเดียวแล้วลูกชายก็มีหลานไงฮะ ก็ไม่เป็นยายเป็นย่าอย่างเดียว อายุเยอะแล้วนะ สมควรเป็นย่าแหละ ย่า72แล้วนะ เป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณนั่นแหละ หมูค่ะ มีหมูอย่างเดียว มีเส้นบะหมี่ เส้นเล็ก เส้นหมี่ เกี๊ยว เกี๊ยวกรอบ มีราคาเดียวค่ะ 25 บาท โอ้ข้างบนวิวสวย เพราะว่าออกไปนี่ก็ปากแม่น้ำแล้วค่ะ แม่น้ำลพบุรี คลองบางขวดค่ะ นักท่องเที่ยวเขาก็จะนั่งเรือวนแล้วไปออกแม่น้ำอีกที วนไปหน้าพระเมรุ วนไปออกวัดไทยพัฒนารามได้อีก บ้านย่าก็เกือบ100 ปีแล้วนะตัวบ้านถ้าดูบนสะพานจะเห็นบ้านทรงเก่าเนี่ยเกือบ100 ปีแล้วค่ะเพราะว่าตั้งแต่กงอยู่แพ บ้านของกงกับคุณย่าคุณย่าเป็นคนไทยแล้วกงเป็นจีน ตรงนี้เป็นกำแพงมหาชัยป้อมมหาชัยอะค่ะที่พม่าไปตั้งทัพอยู่ข้างหลัง
ได้ข้าวอ่ะ แห้งบะหมี่แห้งยำ
บะหมี่ยำบะหมี่แห้งยำ
บะหมี่ยำเลย
ไม่แห้งบะหมี่ยำหนึ่งค่ะ ก๋วยเตี๋ยวย่าเต่าค่ะหลังตลาดหัวรอสะพานเหล็กเดินมาหลังตลาดหัวรอแล้วก็ข้ามสะพานเหล็กมาค่ะซ้ายมือเป็นศาลเจ้าเจ้าแม่ต้นจันทร์ทางเข้าที่รถจอดได้นะคะหัวมุมวัดสัมวิหารทางโค้งหักศอกอะค่ะเลี้ยวขวาเข้ามาเลยซอยจะเป็นซอยแคบๆแต่ตรงเข้ามาในบ้านเปิดวันเสาร์กับวันอาทิตย์ค่ะ9 โมงถึง3 โมงเย็น